สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจซาน่ามีเดียนะคะ วันนี้เตรียมรถส่งมอบให้กับลูกค้าคันนี้นะคะหวือหวามากเลยนะคะ คันนี้หวือหวามากเลย มาพร้อมกระจังหน้าสปอร์ต มาพร้อมสติกเกอร์ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ และก็ซาน่าก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะคะ ว่าแม็กของเราก็เป็นแม็กบริสโตนนะคะ มาพร้อมกับสติกเกอร์นะคะ แล้วก็คันนี้แถม rack หลังคาให้ด้วยค่ะ คันนี้แถม rack หลังคาให้ด้วยนะคะหรูหราอลังการงานสร้างมากๆเลยทีเดียว ใครอยากได้เป็นเจ้าของก็ทักแชท inbox มาหาซาน่าได้เลยนะคะ ยินดีบริการมากมายค่ะ รถสวยหรูนะคะ รถสวยหรูอลังการงานสร้างมากๆค่ะ นี่นะคะ ลูกค้ามารอออกรถวันนี้สาขาออกรถทั้งหมด 4 คันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคิวห้องส่งมอบเนี่ยแน่นมากๆ แน่นแบบจุกๆเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะ นี่ภายในนะคะจะมีจอ Android นะคะ แถมให้ด้วยนะคะ และก็ของแถมอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมาย อยากได้รถสวยๆ รถเก๋ๆแบบนี้นะคะ ในราคาสบายกระเป๋า ใช้เงินออกรถไม่เยอะแถม ผ่อนสบายๆอีกนะคะ คันนี้เลยค่ะ Suzuki Swift GL Sport นะคะ คลิปนี้สั้นๆนะคะเพราะขอตัวไปส่งมอบรถให้กับลูกค้านะคะ ใครสนใจก็สามารถที่จะ add ไลน์มาได้นะคะ inbox มาได้เลยจ้ะไปแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวซูซูกิสุไหงโกลกจ้า สวัสดีค่ะสลามอะลัยกุมค่ะ